แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานฉันสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรถไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยลุงตา ครอบครัวคอยท่า
ตังยาสเน
ไม่รู้ว่าไป
รัตนังปณิตังเอ
อยู่ไหน
เตนะสัน
ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา
นะสวัสติโหนตุขยังวิราวิกันยมาอุตมาทินาเต
เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอ
นะสโมนเวชติตัง
น
รัตนังปณิตัง
ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน
เพื่อให้มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตในโลก
โรงเรียนในดง
ยุควิถีใหม่
ป่าดอน ให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา
การวันครู ครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านนับถือ
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ
โรงเรียนบ้านตะคร้อ
งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่
สิ่ง
สร้างชาติไทยให้วัฒนา
อุด คติประ
ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี
ครู ข้อ 2
ข้าจักอุทิศตน
ข้าจากอุทิศตน
นี่ แหละครูที่ให้ความ
ตั้งใจสั่งสอน
ตั้งใจสั่งสอน
รู้อยู่รอบเมืองไทย
และอบรมศิษย์
และอบรมศิษย์
หวังสิ่งเดียวคือ
ให้เป็น
ชโย
ขอให้
ชยาสุชยา
เด็กคนไทยในพื้นธานี
จากัมมังปตา
ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี
9 ท่าน ถวายพระครูธรรมรงศิลคุณเจ้าคณะอำเภอปราสาท
ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ปฐวีโกคาพุทธัสสะนะโม ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านที่เจริญด้วยบารมีคงคา12คนท่าน สาสะคุณปัสสาสะคุณดวงแก้วทั้งสามคนทั้ง 84,000 ลุ่มล้อมให้ยามแมนสำคัญ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทือนอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลม
ที่เดิมครับยามะมะนิกุญชลโยนมัสสิวายายะจะนมัสสิวายโย
เมื่อยากอย่างไร
อรหัง
ไม่เคยบนไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กคนไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ผู้รับมอบเกียรติบัตรและ รางวัลนะครับ ค่าแต่งหน้าไม่คิดนะครับนี่เป็นค่าขนมนะครับ ให้นางรำไปแบ่งกันซื้อขนม
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทือนอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เมื่อยากอย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา
มาเป็นวันเสาร์ที่
ที่ทำงานฉันศึกกันดารในป่าดงไพร
29 มกราคมครุสภากำหนดว่า โลกก้าวไกล
ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้
ครูไทยก้าวทัน สร้างสรรค์คุณภาพเด็กไทย
เร่ง ไปให้ทัน
นะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
เวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป
ที่ได้รับเกียรติจากทางสมาคมและก็สภาการแรงงาน
อาศัยน้ำตา
ได้
ครอบครัวคอยท่า
เชิญได้ให้เกียรติผม มาเป็นประธาน
ไม่รู้ว่าไป
ใน
อยู่ไหน
งานวันครูอำเภอปราสาทประจำปี
ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา
2565 ในครั้งนี้ครับ การจัดการรวมทั้งคุณครูที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆด้วยนะครับรวมทั้ง
เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า
รางวัล
ต้อง
ใจในการที่จะพร้อมที่จะ
รีบมาทำการสอ
พัฒนาการศึกษาและพัฒนาประเทศชาติต่อไป
น ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอ
ขอบพระคุณครับ
ให้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุการ
พักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน
สา ธุ
ให้หอยอ่อนสะท้อนอุรา
พร้อมช่อดอกไม้แสดงความยินดีในนามสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปราสาท